คุณน่ะเหนื่อยหรือยัง
เริ่มแล้วพี่เริ่มแล้ว
อ่ะเริ่มแล้วเช็ดเหงื่อซะหน่อยก่อน อ๋อ
ฮะ
เอามาลายออกเหรอ
อะไรนะ
อ๋อมาลายออกจะได้เต้นคล่อง
อ๋อถอดออกปุ๊บแม่ก็จะใส่ให้ใหม่ใช่ไหม
ๆอ่า แม่พูดเองนะถอดออกแล้วแม่จะใส่ให้ใหม่ให้ใหม่นะ นี่
เอาเอาไปเลยพี่
พูดพูดแล้วเดินหนีด้วย อ่ะอ่ะตั้งร้อนไหมถอดถอดเสื้อก็ได้เนาะเอาแบบสบายๆเนาะ
ขออันนี้หนึ่งนะ อันละขาขาตั้งเลยครับ
ขาขาตั้งอ๋อนี่ครับขาตั้งนี่
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ต้องอะไรถอดเหรอ
มาแล้วเดี๋ยวเอาขามาก่อน
ขอขาตั้งกล้องให้หน่อยครับ
ครับเออ ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมานะครับ ถอดเสื้อด้วยก็ได้หรือไม่เหรอ เนาะร้อนเนาะ อ่าขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณนะสำหรับพี่ๆนะครับที่อยู่ข้างนอกนะครับหรือว่าเป็นน้องๆกันแล้วแต่เชิญด้านในได้เลยครับตอนนี้กรรมการเราไม่ได้เก็บอะไรแล้วเข้ามามาดูใกล้ๆครับผม ครับมาร่วมสนุกด้วยกันมาให้กำลังใจน้องนะครับ ยังไงแล้วฝากขอบคุณนะฮะสำหรับยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วก็บริษัทเวิร์คพอยท์นะครับน้องมายืนตรงนี้ได้เพราะว่าบริษัทเวิร์คพอยท์นะครับเริ่มจากการประกวดนะครับไมค์ทองคำนะครับจนได้แชมป์นะครับ
ครับผม
ในซีซั่นที่หกเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม เสื้อถอดไหม แม่ต้องถอดเสื้อไหม ถอดเสื้อไหม เอาสิ เอาไม่ใช่ผมเลย
ไม่ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับไม่ร้อน
อ๋อไม่ร้อนเท่าไหร่
ครับผม
อ๋ออ๋อ ถ้าเกิดใส่อย่างนี้ก็จะ
สรุปสรุปให้ถอดเลยไหมถอดเลยเดี๋ยวคนนึงถอดคนนึงไม่ให้ถอด
ถอดถอด
เอาไม่ให้ถอดดีกว่าเราไม่ถอดดีกว่า
เอาแล้วแต่คุณเลยไอ้
ไว้พี่พี่ถอดแทนได้ไหม
เออเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเกิดร้อนเมื่อไหร่เขาถอดอีกแหละ นะ
ครับผม
อาช่วงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปสนุกกันไปเรื่อยๆนะครับยังไงแล้วฝากเป็นกำลังใจแบบนี้ตลอดไปกันแล้วกันครับ
ครับ
ไม่รู้มาจากตรงไหนอยากเห็นจังเลย เออตัวเล็กกันลูก ปล่อยไปได้เรื่อยๆลูกปล่อยไปเรื่อยๆแม่แม่เขาชอบ อ่ะไปกันต่อครับไปกันต่อทำไมคุณไม่พูดอะไรมั้งเลย
รอให้พี่ใหญ่พูด
อ่ะ
ไม่ก็อันนี้ตัวแทนผมใช่ไหม เพลงอะไรเนี่ย เอาผมมะนาว
ใช่ กำลังตัดสินใจอยู่
อ่ะโยกไปครับโยกไปครับมา พวงมะนาวตัวพังเป็นสาวงามอยู่ไม่ลิบตา คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มาเพราะรักน้องยาจึงมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร อยู่นาข้ามดงพงไพร อยู่นาข้ามดงพงไพรมาสมัยหวังจะได้วิวา เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียคนจีขอให้มีเจ้านา พวงมะนาว สาวโอแม่เจ้าสาลิกา เรื่องขอปลูกรอกลางนา เรื่องขอปลูกรอกลางนา มาจะมาวิวาให้สุข บ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนามีเมียคนจีขอให้มีเจ้านา พวงมะนาวเจ้าน้องเป็นสาวโอแม่เจ้าสาลิกา เรื่องขอปลูกรอกลางนา เรื่องขอปลูกรอกลางนา ขันหมากจะมาวิวาให้สุข
ไปกันต่อจ้า เพราะผม